สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะถ้า
พร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่าน อยู่บนที่ดินขนาด 68 ตารางวานะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ อยู่ใกล้สวนสาธารณะอ่างเก็บน้ำ สามารถที่จะไปวิ่งออกกำลังกายได้นะคะ มีพื้นที่เหลือข้างบ้านด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์ อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อนะคะ อยู่ในอำเภอหนองปรือจังหวัดชลบุรีค่ะ บรรยากาศเงียบสงบไม่วุ่นวายนะคะ เป็นที่ดินเจ้าของปลูกสร้างเองนะคะ ไม่ใช่ที่จัดสรรนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ราคา 1,700,000 บาท ราคานี้สำหรับรีโนเวทเพิ่มเติมนะคะ สนใจนัดชมตัวบ้านหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติม คุยโดยตรงกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป โทรคุยเพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้ และนัดชมพื้นที่จริงเพื่อชมสภาพแวดล้อมและเอกสารนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ